ว่าแล้วล้อแบน เหยียบน็อตตะปูบ่
ครับตะปูนะน็อตน็อตตะปูเกลียว
โอ้ไปเหยียบที่ใดเนาะบาทนี่
ถอดออกมาได้ครับต้องไปร้านยางครับถอดแล้วมันจะแบนเลย
บ่ได้เนาะ ถ้าทอดพูดเรียบร้อยเลย
ครับ
โอ้ต้องเข้าร้านปะยางอีก รอเปลี่ยนล้อคงไม่ไหวอ่ะต้อง ต้องปะก่อน
ร้านยางเนาะครับ เขาเสียบป้าง่ายๆแล้วมัน
บ่ เขาต้องถอดออกใช่ไหมคะ
ถอดล้อออกแป๊บนึงครับ
โอ้ <laughs> ว้ายเสียเวลาเลย วิ่งมาแต่นครคุณดีนะมันโบแวบปันใดนะ
อืม ครับเกือบเกือบมัดเลยเหรอ
เกือบเบิด
ครับ
ล้มเกือบเบิดแล้วโอ้ พระเจ้าเอ้ยคอย เป็นไงล่ะ น็อตนี่คาอยู่เบลอเลยนะคะ
อืม
ดีนะยังวิ่งมาถึงบ้านบ้านเรากุสุมาเด็
ครับ
นี่ น็อตนะคะ โอ้ ดูเห็นแล้วมันน่า
รถบรรทุกเนาะ
เออรถ
มีร้านหนึ่งครับ
ร้านสีขาวๆนะเนาะ
สีขาวครับยางสีขาวนี่นะยางง่ายนี่อันสีเหลืองนะพ่อแม่นนะครับ
ร้านสี อ๋อยางใหญ่สีเหลืองอ๋อปะคะ
คนละร้าน
โอเคค่ะตรงโน้นเนาะ
ร้านนี้มันจะเฮ็ดไว้เนี่ยเขาเฮ็ดเป็น
ร้านนี้ไว้เนาะ
ร้านนี้เขาเฮ็ดเป็นอันนี้ก็บ่เป็นมันแยกระหว่าง
ค่ะ อ๋อนี่เราต้องไปตรงโน้น ได้ได้
เดี๋ยวนี้
ได้ได้ค่ะหนู return ไปก่อน เจ้าบ้าคะ
เก้าบาทครับ
สาบาทนะ โอ้ยตะปูเบลอเลย ไม่รู้ว่าเหยียบตะปูน็อตตรงไหนนะ แต่ว่ารูเบลอเลยถ้าถอดออกก็คือมันต้องรั่วอยู่แล้วตอนนี้ต้องไปปะยางนะคะ โอ้ยเนาะ ดีนะยังวิ่งกลับมาบ้านเราได้นะคะก็คือไปรอบท่าอุเทนเลยนะคะแต่ว่า มันมองไม่เห็นนะคะเราไม่ได้ตรวจสอบนะตรงนั้นนะคะตอนนี้ก็จะไปร้านปะยางนะคะทุกคนค่ะ ตีไฟเลี้ยวก่อน return ก่อนนะดีที่ร้านปะยางอยู่ฝั่งโน้นไม่ไกลมากนะคะ ทำไมเราโชคไม่ดีจังเลยวันนี้วัน วันหวยออกด้วยนะ <laughs> นะคะ เอออยากตีกลับตรงนี้ไม่เป็นไรดีกว่าไป return ตรงโน้นนะคะ ง่ายดีนะ ตีไฟเลี้ยวไว้ก่อน ผลไม้มีอะไรขายบ้างน่ากินหมดเลย โน่นนะคะร้านปะยางนะคะ ถึงแล้วนะคะร้านปะย่างนะคะ โน่นเมื่อกี้ร้านตรงโน้นนะ จอดสูบลมตอนนี้มาปะนะคะ <laughs> เออเนาะ ปะย่างนะคะ กระทะเหล็กอะไรเนี่ย ตรงนี้นะคะปะยาง เราต้องเข้าไปปะตรงนี้นะ นี่เลยนะคะถึงแล้วปะยางเปลี่ยนยางถ่วงล้อเปลี่ยนจุกยางเปอร์เซ็นต์ ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ นี่เลย ไซนอ เขาไม่นี่แหละมา เอออยู่ดีก็ได้ มาเปลี่ยนล้อบาดเนี้ยพี่น้องเอ้ย อ่ะ ลงไปก่อน ปึ๊บ เดี๋ยวขออนุญาตก่อนนะคะ ปะยางให้แน่ ยางยางหนูมันตะปูค่ะ
รั่วครับ
ฝั่ง ฝั่งนี้ค่ะฝั่งนี้ โอ้ยตายแล้ว เมื่อกี้น็อตตะปูมาอยู่แถวนี้แหละ
รั่วอะไรครับ
รอดนี่แหละค่ะ เฮ้ยเนี่ยเริ่มจะแบนนี่แล้วเพิ่งสูบมาเมื่อกี้นะคะ เอาเอาง่ายมักจอดบ่ ง่ายมักจอดบ่บ่ตั้งบ่ โอเคค่ะ ปิดกันนะ โอเค อยู่ดีก็ได้มา โอเคตรงนี้แหละ อืม โอเคจอดก่อน จอดทำงานก่อนโอ้รอแล้วมีทุกยี่ห้อเลย ร้านอยู่ที่กุสุมานะคะ นี่เบอร์โทรผู้ใดอยากซื้อยางก็ซื้อรถ นี่กำลังซ่อม บอกร้านนี้ซ่อมดีป่ะสัน บ่จักกันเด้อซ่อมดีบ่ดี <laughs> สุดท้ายเป็นไงได้เข้าร้านซ่อมเซยเลย วิ่งเต็มที่เลยนะวิ่งตั้งแต่ บ้านเรากุสุมานอ้อมท่าอุเทนกลับมาดีที่มันยังไม่ ไม่แบนมากนะคะ <laughs> เป็นไง แจ่มเลยค่ะเนี่ย อ่ะถอดล้อละโดนถอดล้อละ <laughs> โอ้ยนะ เดี๋ยวก็เสร็จต้องรอนิดนึงนะคะ ตรงไหนอันนี้คาเลยนะคะน็อต จักไปเหยียบอยู่ทางไหนกับบ่จักคือกัน ว่าจะเปลี่ยนล้อก่อนทีแรกเอาไปบ่ได้ให้เปลี่ยนซ้ำ ปะก่อน
ก็ได้อยู่ครับ
ปะได้อยู่เนาะ ล้อนี่มันซึกนะซึกแบบเต็มที่เลยยังคะนี่
ก็ได้อยู่นะครับน้อย
ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่
อ๋อ มาปีเครื่องจะน้อยก็ซะ บ่มีเงินเปลี่ยนล้อ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ช่างก็ทำ เครื่องมือเขาโอเคเลยอ่ะ ถอดตะปูออกก่อนโอ้มันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะ
แต่มันก็รั่ว
<laughs> มันไม่ได้ใหญ่มากนะแต่ว่ามันยังไงมันก็ต้องรั่วเพราะมันทะลุนะคะ นี่ เจ้าปัญหาเลย เรากำลังทำงานอยู่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลย ซ่อมได้ซ่อมได้ เสร็จแล้วบาน แป๊บเดียว เสร็จแล้วไวมากเลยอ่ะ ชำนาญมากเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บเครื่องมือเครื่องมือเครื่องมือเขาดีมากๆเลย แล้วก็สูบลมอีกแล้วก็เสร็จ ปุ๊บประมาณสิบห้านาที วันนี้นะแดดร้อนสุดๆเลยนะคะ ร้อนมากๆเราก็ไปธุระทั้งวันนะนี่บ่ายแล้วยังไม่ถึงบ้านเลยนะคะ อันนี้เป็นร้านที่กุสุมานนะคะใครอยากได้ยางเก่ายางใหม่ ร้านนี้มีขายนะคะ พวกวงล้อก็มีขายนะคะทุกคน สนใจมาซื้อได้นะคะ บริการดีเลยล่ะค่ะพนักงานเขายิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ ตรงข้ามกับร้านลุยช็อปนะคะฝั่งโน้นเป็นร้านอุปกรณ์ เครื่องใช้ พวกเหล็กพวกอะไรทั้งหลายนะคะ <laughs> โอ้ โอ้ผู้อยากออกเซลฟี่มาสั่นเสร็จแล้ว เอ้ย เรียบร้อยนะคะ เท่าไหร่คะ แปดสิบบาท ไม่แพงนะ แปดสิบบาทเองค่ะ แปดสิบบาท อันนี้ แล้วก็จะวิ่งอย่างมั่นใจแล้วค่ะเนี่ย มั่นใจมากเลย แปดสิบบาท สแกนดีกว่าไม่มีตังค์เลย เสร็จสิ้นนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ขับรถได้ตามปกติแล้วนะ ไม่ต้องระแวงเหมือนเมื่อเช้าแล้วนะคะ ขอบคุณร้านนะที่อยู่ไม่ไกลนะ ถ้างั้นก็คง ลำบากวิ่งไปมานะคะ คลิปนี้มาดามเมืองโพธิ์ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามเมืองโพธิ์ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ฝากคอมเมนต์ใต้โพสต์ติชมกันได้สวัสดีค่ะ